ฟ้าจะไร้ดาว ภูเขาจะมืดมิด ดินจะถล่ม น้ำจะขึ้นมาทับถม ศพจะลอยเกลื่อนเมือง สงครามจะทั่วทิศ พิษจากโรคหาจะถาโถม เงินทองไม่เพิ่มพูน สูญสิ้นชีวิตติดในบ่วงแห่งกรรม ท่านทั้งหลาย วันนี้ บัดนี้ นรกได้เตรียมสถานที่ อันเรามอบหมายให้ท้าวจตุภพยักษ์สีหน้า อันเป็นทวารบาล แห่งนรกขุมสุดท้าย ให้เปิดรอทุกท่านไว้แล้ว หากท่านยังไม่เพียรสร้างบุญ ให้ทานยังไม่เจริญภาวนาสติ รวมสร้างแผ่นดิน ให้คนอยู่ร่วมกัน โดยมีธรรมะ โอกาสนี้ไม่ว่าจะทำกรรมหนักหรือกรรมเบา นรกเก่าได้เต็มลงแล้ว ท่านทั้งหลายต้องตกนรกขุมสุดท้ายไปก่อนเป็นที่แน่แท้แล้ว เงินเขาเอามาใช้ กินเงินคนตกทุกข์ได้ยาก อ้างพระพุทธศาสนา สามสิ่งนี้จะไม่ได้ลงอยู่ในนรกขุมสุดท้าย แต่จะต้องแยกไปอยู่ที่หลุมดำ อันเป็นที่สุดขอบจักรวาลเสียก่อน เรามาเตือน เรามาบอก มีเวลาอีกไม่ถึงนาน ไม่ถึง สี่สิบแปด วัน ท่านเคยอยู่แบบสุขสบายบนโลกใบนี้ อาจจะม้วยมรณะสิ้นลมหายใจ เวลามีแรงไม่สร้างบุญ เวลาเห็นคนสร้างบุญเป็นสะพานบุญ ก็เพิกเฉย วันที่จะตกทุกข์ได้ยาก วันที่กำลังจะตาย ก็จะไม่มีใครช่วยเหลือท่าน เขาก็มองท่านด้วยความเพิกเฉยเช่นเดียวกัน ท่านทำกรรมสิ่งใดไว้ ย่อมได้รับกรรม สิ่งนั้นตอบเป็นเรื่องปกติ มาเตือนแล้ว มาบอกแล้ว ก็ยังเฉย เราก็รอท่านแบบเฉยๆ เดี๋ยวก็ได้เจอกัน ยมบาลอย่างเราตัดสินด้วยคุณธรรม และความตรงไปตรงมาเสมอ แม่นมของเราเจ้าจอมมันดาเกามารี มาขอให้ปกป้อง ขอคุ้มครองคน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน มันก็ไม่มากไม่มายสักเท่าไหร่ เราให้ได้ เราก็ให้ แต่ท่านต้องสัญญาว่านับต่อแต่นี้ไป ท่านจะระลึกในบาปเวรกรรม ไม่ต่อยอดกรรม จะอยู่ในศีลทานบารมี และกระทำดีตลอดไป เราอนุญาตให้แม่นมเกามารีจอมเทวี ให้พระนามว่านางพันธุรัตน์แห่งเขาพระศพ ด้วยมนต์จินดามณี เราจะให้ดังแม่นมเราขอ เมื่อแม่นมเราเสร็จเรียบร้อย ผู้ที่จะรอดตายจะอยู่ภายใต้การดูแลของแม่นมเรา ส่วนที่เหลือนรกได้เปิดรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คนจะตายตั้งแต่ภาคตะวันออกลงไปถึงภาคใต้ ตายจนไม่มีที่เผาศพ เหม็นเน่าเต็มทนนาน เขมรจะรุกราน สายฟ้าจะฟาดลง ทะเลจะมีคลื่นสูง พายุยุงไข้เลือดออก โรคระบาด ลูกกระสุนกลิ่นดินปืน จะมาในภาคเหนือ สายรุ้งจะขาดสะบั้น ผีป่านกแร้งจะแย่งกันกินซากศพของท่านทุกวันเลย
I'm not afraid to tear it down and build it up again. It's not Face, we could be renegades. I'm here for you. I'm here for the Let's start again. We could be renegades.